สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ดาราพาเพลิน
ย้อนคำทำนายลักษณะแฟนใหม่แต้วณฐพรไฮโซประณัยตรงเป๊ะทุกอย่างคำทำนายตรงเป๊ะไม่ผิดคน จบความสัมพันธ์รักมาราธอนอันยาวนานถึง 14 ปีสำหรับคู่ของนางเอกสาวแต้วณฐพรกับแฟนหนุ่มต้นอาร์ตซึ่งแต้วได้ออกมาบอกแล้วว่าทั้งคู่จบกันด้วยดีลดสถานะจากแฟนมาเป็นเพื่อนพี่น้องกัน แต่ก็ยังเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันอยู่ ซึ่งในรายการไฮโซโหราศาสตร์ได้ผ่าดวงชะตาของแต้วณฐพรว่าแต้วเกิดวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2532 อายุ 30 ย่างเข้า 31 แล้ว ราศีมังกร ซึ่งราศีนี้เป็นราศีที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง เมื่อตอนเป็นสาวๆก็สดใสตามวัย แต่เมื่อขึ้นเลข 3 ความคิดสติปัญญาก็เริ่มเปลี่ยนไป ซึ่งชาวราศีมังกรมีภาวะการเป็นผู้นำสูง และกล้าแสดงออก ถ้าเป็นเรื่องของความรักจะไม่ใช่ช้างเท้าหลัง แต่จะเป็นการเดินไปคู่กัน ไม่มีก่อนไม่มีหลังสำหรับชื่อเสียงเมื่อพ้นเดือนตุลาคม ชื่อเสียงที่หายไปจะเริ่มกลับมาอีกครั้ง เพราะคนชาวราศีมังกรมีราหูติดตัวมาตั้งแต่เกิด ซึ่งรวมไปถึงข่าวเสียหายจะเริ่มซาลงหลังเดือนตุลาคมสำหรับเรื่องการแต่งงานแต้วจะได้แต่งงานในช่วงอายุประมาณเท่าไหร่ มีเกณฑ์ได้แต่งงานในปีหน้าชัวร์มากเลย และคนใหม่ที่จะเข้ามาเป็นคู่ มีโอกาสอายุเท่าๆกัน หรืออายุน้อยกว่า เกิดที่หลังแต้ว และปีหน้ามีเกณฑ์สูงที่จะได้แต่งงาน และไม่ใช่คนที่กำลังเป็นข่าวอยู่ในปัจจุบันแน่นอน เป็นคนใหม่ ลักษณะของหนุ่มคนใหม่ที่กำลังจะเข้ามา เป็นชาวราศีกรกฎ ลักษณะภายนอกคือเป็นลูกคนมีตังผิวขาวสะอาด มีความ friendly สูง 175 ถึง 180